สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ดี
យកជាខ្លះ ពោះខ្លះ អេងខ្លះ រឿងអេងខ្លះច្រើន
ยาย
ពីទៅ
ยาย
មកនិយាយគីទៅមកជូនដល់បងប្អូនគេស្លាតណា បាទ រួចបងប្អូនគេមកយកទៅអស់
ចត
ចឹងគេ បានចូលឆាន់ភេនរួមប្រហែល បាទ រួចចូលក្នុង
ដើម ដើមកំពូលទៅបានលួចបើយ៉ាងទៅខ្លះ ទៅទៅពេលយប់ឯងទៅលួចបើទី
បានបានជូនបានឆាន់គេទៅទៅ
ចុះឲ្យលុបទៅទី
អភិវាទនสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังภาลัง
បងមួងលក់ឡាណាមដាក់បានបានលើសួង สวัสดีครับ ผมใส่บาตรแล้วครับผมใส่บาตรแล้วครับ บาตรแล้วครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับผมใส่บาตรแล้วครับ อื
<laughs> ตื่นแต่เช้านะพี่น้อง
ม อืม
ตัวเล็กเนี่ยตื่นตีสี่
เดี๋ยวผม
<laughs> ตีสี่ปลุก
ทำเหมือนวันคนอื่นทุกวัน
ตีสี่เนี่ยตื่นมาปลุกทุกคน <laughs> ใครใครไม่ตื่นอยู่ไม่ได้ ต้องปลุก <laughs> ต้องตื่นมาเล่นกับเขา ไม่งั้นไม่ยอมนะครับอู้วันนี้ แสงแดดจ้าเลยครับพระอาทิตย์แผดเผาแรงกล้า เมื่อคืนฝนปล่อยๆทั้งคืน ตกแบบไม่มีน้ำ <laughs> ตกพรำๆเหมือนน้ำค้างร่วงหล่นลงมาพี่น้อง ลมก็มาชิวๆโอ้วันนี้แดดจ้ามากนะครับ สงสัยวันนี้ร้อนระอุนะฮะ เมฆครึ้มมาทั้งวันเมื่อวานนะไม่มีฝนมา ฝนมาพรำตอนเย็นๆนะพรำ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ตกพอ กระจกเปียกนะครับพี่น้องนะดูท้องฟ้าหลังจากที่ พระอาทิตย์แผดขึ้นมานะ สว่างจ้าสงสัยวันนี้ร้อนระอุนะฮะกลางวัน แต่ก็ไม่แน่นะฮะเดี๋ยวก็มี ลมพัดเมฆมาบังฮะบรรยากาศสับใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ